โอ้ย
โอ้โหนำไป 2 แต้ม
ใจสั่งมานำไป2ลูกแล้วเคที
มาแล้ว
แล้วลูกนี้ โอ้ เป็นสกอร์ที่ 15-16
ยังตามอยู่นะฮะ เคทียังตามอยู่ ไปแล้ว เคที
ไม่ยอมเหมือนกันนะจังหวะนี้โอ้
หยอดแล้ว
สวยมาก
โอ้โห
แล้วเป็นสกอร์ที่ 16 เท่าแล้วจังหวะนี้ โอ้โห
โอ้โหเหลืออีก
ตึงจริงๆครับสองคู่นี้
ไป
แล้วที่สามก็สมฉายาเขาจริง
ดูหยอดแล้ว
เคทีขึ้นมาเอาแล้วลงหน้ามาจังหวะนี้
หยอดอีกแล้ว
เอาแล้วแล้วเหมือนเขาโอ้ยโอ้ย
เป็นการหยอดเลยออกนะฮะ
ออกนะครับแล้วเป็นสกอร์ที่ 17-16 โอ้โห
ทีเติมไปแล้วได้ใจแล้วนะฮะทีนี้กำลังใจมาแล้วเคทีว่าไง
โอ้โห เรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่เป็นทั้งสองฝ่าย
โอ้โห
แล้วเป็นสกอร์ที่ 18-16 เอาแล้ว
นะขวัญกำลังใจมาแล้วนะ ไปแล้ว
โอ้แล้วเป็นสกอร์ที่ 17-18ไม่ยอมจริงนะจังหวะนี้ ใครจะอยู่ใครจะไปที่สามมีแค่ที่เดียว
โอ้ย
แล้วโอ้โหทางด้านของเคทีที่เล่นเร็วกว่าใจสั่งมานะแล้วเป็นสกอร์ที่ 19-17 โอ้โห
9-17
โอ้
โอ้ 20
อันนี้จะพลาดแล้วเป็นสกอร์ที่ 20-17 เอาละฮะ จะเป็นเกมได้หรือเปล่าในลูกนี้หรือว่าจะโดนตีตื้นขึ้นมา
ใช่
เราก็ไม่อยากจะรู้ได้เมื่อทั้งสองฝ่ายยังไม่ตีอะไรกันเลย แล้วโอ้
โอ้ย
ลงสวยงามสามเหลี่ยมแล้วเป็นสกอร์ที่ 18-20 2ลูกเพื่อตามทันนะครับ แต่เขาเหลือแค่ลูกเดียวเพื่อจบเกม
ใช่แล้วนะ
เกมนี้กดดันจริงๆ
นะ
เสิร์ฟแบบนี้ โอ้
ไปแล้วนะ
แล้วลูกนี้มาอีกแล้ว
ไปแล้วนะว่าไง
โอ้ยยังเหนียวอยู่
ยังเหนียวอยู่
ยังเหนียวอยู่
ไม่ยอมนะ
โอ้ยโอเค